ออมได้มันออมได้มันออมได้
อ้าว
นี่
Lethal Company
โอ้โห
ให้ฝั่งไปหารังผึ้งเลยดิ
โอ้โหว้าว
ได้เลย เอาของก่อนเอาของก่อนวิทยุไปสายสามวิทยุสามแล้วก็
แบบนี้
ของที่กูต้องการมาตลอดชีวิต
อะไรวะอยากได้อะไรวะ ต้องเป็นของปัญญาอ่อนแน่
ใช่ปัญญาอ่อน มันคือ สิ่งที่กูต้องการมาตลอด
ๆมันคือของปัญญาอ่อน
ไม่มันไม่ปัญญาอ่อน เชื่อกูไม่ปัญญาอ่อน
มันต้องปัญญาอ่อนแน่
ไม่ปัญญาอ่อนไม่ปัญญาอ่อนดิ
ๆไม่เหลือ
เมื่อไหร่จะมา
เดี๋ยวก็รู้กูไม่แบ่งให้มึงเล่นหรอก
<laughs> เล่นด้วยเออของปัญญาอ่อนนั่นแหละ
โอ้
<laughs> ไปละ
ไปเลยไปกันเลย
โอ้ยโอ้ย ได้ไงอ่ะ
เอาวงานวอยอัน
เอ่อ spacebar กด
ว้าว โอ้ยแตก เออเอาไปเออ
มามันพี่พี่ใส่ให้ดูมันเป็นแบบนี้มันใส่แบบนี้
ผมไม่เล่นแล้ว
เด็กแพทว่ะ เจนชี
เอ้ย
โคตรเท่โคตรเท่
โอ้ยแล้วเรื่องผมไหลเลยเนี่ย
พี่จะเป็นหน่วยสนับสนุนนะ พี่เป็นหน่วยสนับสนุนไงเอ้ยเอาวิทยุ
วอเอาหมดยังอ่ะ
ไม่ได้กูคนหนึ่งอะมาดิ
ไหนอยู่ไหน โอเค ไป เพียบน้ำ เพียบ
อ้าว ไม่ไม่ใช้กับกู
<laughs>
สามวอลพี่พี่เอาวอลสิบเอ็ดไหม
วอตี้เรียกวอพี่พี่เอฟจมน้ำตายพี่เอฟจมน้ำตาย
โอ้ my โอ้ repeat repeat ไอเอฟจมน้ำตาย
พี่เอฟจมน้ำตายอย่างน่าอนาถใจ เขาทำอะไรวะเนี่ย
รีบหาของ ไอ้โอกาส
กำลังเดินเข้าไป
หาจังวะ
คือมัวแต่มัวแต่ดูพี่เอฟตายอยู่เนี่ย
โอ้ my god ไอเลว
บึ้มมันจะบึ้มมันอะ
ตี
ว่า ว่า
เช็คเฉย
โอเคตรงนี้มันทำให้ทัศนวิสัยผมต่ำ
ๆแก๊สสิวะ
ต้นเหตุมันมาจากตรงไหน อ่าเจอละ โอเคทุกอย่างกลับมาปกติแล้ว
เจออะไรไหม
ไม่เจออะไรเลย
ไอ้ทุเรศมันจะเรือ
ฮะ
เปล่าเปล่าเปล่า
ผมเจอฝาท่อ
เก็บมาด้วยพี่บีมันฝากเข้าฝากเก็บเลยพี่
ไม่ ฝาท่อมันร้องขู่ผม
ฝาท่อเต็มเลยรอบนี้ดูตีนให้ดีๆ
จริงแล้วพี่บีมล่ะอยู่กับพี่ไหม
อยู่กับพี่
โอเค
ฝาท่อสปามาเยอะมากระวังตัวด้วย
โอ้เจอฝาท่อดักหน้าประตูไปไม่ได้
เอาศพเอฟไปโยนทับไว้มันจะไม่ระเบิด
ศพพี่เอฟอยู่บนน้ำ
จะว่ายน้ำไป
เดี๋ยว
เรายังไม่เจอ monster สักตัว
เจอปืน
ปืนอะไร
เสียงอะไร ฮัลโหล
เสียงอะไร
พี่ได้ยินเสียงใช่ไหม
ไม่ได้ยินแค่อยากรู้
มันมีมันมันมีเสียงอะไรวะเสียงเดินเหรอ
ไม่มันมีเสียงตึ้งเหมือนระเบิดอะ
เสียงพี่บีมหรือเปล่า
ไม่ใช
พี่บีมยังอ่ยู่ แต่ผมได้ยินเสียงเหมือนเสียงระเบิด
ถ้ากูหายขอ
ขอไปเช็คประชากรที่ยานแป๊บบางทีอาจอาจจะขี่ jetpack จนระเบิดตายเอง
ถ้ากูหายขอให้รู้ไว้ว่าหนอนแดกกูไปแล้ว
โอเค
โอเคประตูจริงประตูจริง
โอเค monster ตัวแรกแมลงมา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 เอตัวแมลงบินแมลงบิน
แมลงบินรับทราบทราบระเปีย กูเกือบโดนทรายดูทราบระเปีย
โอเคตอนนี้ไอ้ยังไม่ตาย
ยังไม่ตายที่จะตายโง่ๆขนาดนั้น
ให้ไอ้ตายปะล่ะ
ที่
ไอ้อยู่บนเรือไอ้อยู่บนเรือ
คือ หน่วยสนับสนุน
โอเค เจอศพเอฟบ้างไหม
ไอ้พี่บินให้ดู
ก็อยู่บนน้ำไง
โอ้ my god ทำเหี้ยอะไรไอ้
โอ้ โอ้ไอปล่อยควันดำณตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงเย็น
ไม่ยังไม่เจอกุญแจ
โอ้ my god
แค่
ผมจะตายผมจะตายยักษ์แล้วผมถอยตกน้ำมันมียักษ์แล้วผมถอยตกน้ำผมถอยตกน้ำผมตามพี่เอฟไปแล้วผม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 ตามพี่เอฟไปแล้วผมตามพี่เอฟไปแล้ว
ยักษ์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 
ผมจมน้ำผมจมน้ำ ผมจมน้ำ
มึงตายก็บอกกูอีกนะ
ไอเด้
ไอ้ต่อยได้ไงวะ
อ้าว
กูเล่น jetpack จนมันระเบิด
เรียบร้อย
ระเบิด
โอ้ my god
ไอ้
อ่ะเดี๋ยวนะไอ้ตายแล้วเหรอ ไอ้ตายนี่
พี่ขึ้นยาน
ไปเลยไปเลยไปเลย
อ้าวไอ้แกตั้งใหม่
ไอ้ตายตอนไหนวะ
พี่ไอ้แกเล่น jetpack จนระเบิดตาย
เหลือๆที่จะซื้อเอสแพ็คในอีกดาวหนึ่ง
แล้วตายเราหายไปกับ
เดี๋ยว
jetpack ไอ้
เฮ้ยถ้าใช้ดีๆพี่จะเป็นหน่วย support เนี่ยแบบขนส่งให้เออ
และไอ้และไอ้ใช้ดีเปล่า
หน่วยล่อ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 
เลยนะ
ไอ้ใช้ดีเปล่าระเบิดไปเนี่ย
อ๋ออันนี้อันนี้ติดเล่นเฉยๆไอ้ถ้าใช้ดีๆพี่ก็ไลฟ์ได้
ขี้โม
โอ้พี่พี่โดนชาวต่างชาติชมด้วยนะ
เออ
ชมว่าอะไรรู้ไหม
อยู่
You jetpack me
<laughs>
ไอ้
คืออ้ายไปขโมย jetpack เขาเหรอ อ้ายไปขโมย
เออใช่
jetpack เขาเหรอ
ใช่
โอ้ my god
โอ้
เฮ้ยสุริยะไม่คาดสุริยะไม่คาดโอ้ยลูบิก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 
เอ้ยอะไรอะของอะไรอะเอ้ยรูบิก
อะไร
รูบิกใต้ยานรูบิกใต้ยาน
เอ้ยนั่นมันรังผึ้ง
ยักษ์ยักษ์
นั่นมันยักษ์
ของไอ้ ไปไปไป
ไอ้ ไม่เลย
<laughs>
พี่ยังรอดดีอยู่ใช่ไหม
ผมอยู่ใต้เรือเนี่ยยักษ์มันเอาผมไม่ได้เว้ย
โอ้ my god โอเคโอเค
<laughs>
ไอ้บุ๊กตายยังพี่เช็คดิ
น่าจะตายวะ
ยักษ์อยู่หน้าประตูพี่ยักษ์อยู่หน้าประตู
ยังยังยัง
ยังอยู่
ยังอยู่ในอยู่ในเดินเดินวิ่งไปนู่นละ โคตรเร็ว
เดี๋ยวนะใต้สองเหรอพี่บุ๊กกับอ้ายเหรอ
ไม่บุกรอดอ้ายตาย
เอาพี่บุ๊กวิ่งเข้าไปในนู่นแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่
อ่าพี่สั่งพี่มีวันที่วอกกี้ทอกกี้ป่ะคุยกับพี่บุ๊กไงดิ
DekLord
หายตาถั่ว
ฮัลฮัลโหลบุ๊ก ยังยังรอดอยู่ใช่ไหม <laughs> อ้ายตายเพราะโดนยักษ์แดก
ส่วนเราโดนยักษ์ล้อมอยู่
เตี้ยออกมาเร็วไอ้เตี้ยออกมาเร็ว
ออกไปไหน
ที่เหลือยังรอดที่เหลือยังรอดแต่จะโดนยักษ์ล้อมอยู่ ยักษ์ไม่ยอมไปไหนเลย
อ้าว
อ๋อ โอเคเอฟโดนแดกไปอีกหนึ่ง
พี่ <laughs> วิเลือด
คือคือตอนนี้ออกไม่ได้เพราะว่ายักษ์อยู่ข้างหน้าเลย เอาไปไหนกันวะ
ผมอยู่ข้างหน้าผมอยู่ข้างใน
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยพี่บุ๊ก
ไอ้ ไอ้ไอ้
มันมีคอเฮดด้วยมีคอเฮด
อย่านะอย่า อย่านะอย่านะอย่านะ
คอเฮดเหรอ
ใช่พี่เดินผ่านมาเมื่อกี้วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
อย่านะอย่านะ อย่า
ไหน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 
นี่อยู่นี่อยู่นี่
แล้วแล้วมาล็อกใครอยู่
มันมองผมอยู่เนี่ย
โอเค โอ้อยู่นี่เหรอเฮ้ยแต่มันมีประตูนี่มันไม่เป็นไรนี่
มันเปิดได้
ได้เหรอ
ใช่มันเปิดได้
โอ้ my god
อ้อมได้ด้วย
น่ะ
โอ้ยมาจริงว่ะมาจริงอย่าอย่าอย่าจ้องไว้จ้องไว้ก่อน
เมื่อกี้เมื่อกี้ผมมอง เมื่อกี้เมื่อกี้พี่บีมอ่ะเดินผ่านมาเลยแต่ผมมองไว้มันเลยไม่ฆ่าพี่บีมเดินเป็นเพื่อนกันเลย
โอ้ my god เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวนะจำเส้นทางออกไว้แล้วเตรียมวิ่งเลย วิ่งทันมันมันไหมเนี่ย
ก็ถ้าวิ่งหันหลังอะฮะ
โอ้โห
ค่อยเดินถอยหลังค่อยเดินถอยหลัง
มันเปิดประตูอีกแล้ว
เดินถอยหลัง
แป๊บนะแป๊บนะเดี๋ยวจ้องไว้ก่อนเดี๋ยวไปเดี๋ยวพี่หาของแป๊บ
ได้
เดินมานี่ค่อยๆเดิน
ทางนี้ ทางนี้ไปยังทางนี้ไปยัง
เดินไปไหน
เดินมานี่ ตีถอยหลังมา
หลังหลังหลังถอยหลังมา
โอเค
ถอยหลัง
จ้องไว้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 
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ขวา
เดี๋ยวขวา
เลี้ยวขวาแล้วถอยยาว
โอ้ย
ฝั่งนี้ฝั่งนี้เลี้ยวซ้ายขวาขวาต่อขวาต่อขวาต่อถอยยาว
โอ้ย
ระวังระวังมองไว้มองไว้โอ้โห
โอ้ยโคตรเร็วโคตรเร็ว
ปิดประตูทีหนึ่ง
โอเคออกเลย
เอามาเอามาโอ้ย
มีแค่นี้แหละเออก็มีแค่นี้แหละ
ก็มาทำอะไร
เอ้ยแล้วไอเนี่ยแล้วแล้วของอะ
อ้าว ไปเลยฮะหยิบไปเลยกลับ
ไม่ไม่หมดแล้วอะไม่เออโอเคโอเคไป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 
อ๋อนี่อีคลิปเหรอ
ใช่นี่คิด่
ใช เฮ้ยระวังยักษ์นะเว้ย
ฮัลโหลไอ้
ยักษ์อยู่ข้างหน้าไอ้ตายแล้ว
ไอ้ตายแล้ว
โลโลพี่ซ้ำ
เหลือเหลือเราสามคนตอนนี้เหลือเราสามคน
ยักษ์อยู่ข้างหน้า
พี่ซ้ำเติมไปเฉย ถอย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 
ถอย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 เดี๋ยวนี้ เฮ้ยมันเฮ้ยมันตรงมาสะพานมันเห็นพี่มันเห็นพี่
ตายละ
เข้าไฟเอ็กซิสเอ้ยเข้าเอเนทานไปเลยพี่
พี่ว่าพี่ตายว่ะ
เข้าไปเอ็นทานพี่เข้าไปเอ็นทานด่วนๆเลย
ผมเสียสละเอง เออจริงๆผมเข้าไปไม่ได้แต่ผมกลัวคอเฮดว่ะ
ตี
อร่อยเลย
ผมเข้าไปไม่ได้ผมกลัวคอเฮดว่ะ
ตีตีโดนแดกแล้วแน่วุก
เขาจะออกกันยังไง
เอาไงเราอะเอาไงเราตอนเนี้ยเอาไง
ต้องล่อปะล่อไปไกลๆปะ
พี่บี
ฮะ
ผมดูให้ผมหันผมหันให้พี่อยู่พี่ออกไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มันล็อกใครตอนเนี้ย
พี่ออก อ่านะพี่หันไปเลย
ไม่แล้วแล้วยักษ์
ลองดู พี่ลองสะบัดหน้าจอดู
เออใช่ว่ะ
ผมดูให้อยู่
ไม่ไม่เดี๋ยวนะเอางี้ ถ้า
พี่ออกออกไปดูยักษ์แป๊บเดียว
โอเคแล้วก็กดเข้ามาอย่างนี้เหรอ
ใช่
เต้นเฉย
ยักษ์อยู่ข้างล่างยักษ์ยักษ์อยู่ข้างล่างเราขึ้นบนได้
เป็นได้เป็นได้
เอานะพี่ออกก่อนนะ
พี่ออกไปพี่บอกไปก่อนเลย
พี่บุ๊ก เฮ้ย
เอาหัน
เฮ้ย
วิยักษ์มาล็อกพี่ว่ะ ตาโคตรดี
มีป้ายหยุดอยู่ข้างล่างสะพาน
เราว่าเรารีบไปเถอะ
เฮ้ยชิว
ข้างหน้าหมาหมาหมา
ชิว
เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นเก็บของเยอะเก็บขยะ
เราเราว่าเรารีบจับเถอะ
สี่ตรง
ไป ไปไป
ชิว
ไป
ชิว
เอาไปเอาไป เอาไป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  ชิวเฮ้ยเฮ้ย เอาไป
อ้ายไปไหนอะพี่ พี่เอฟ
บุ๊กบุ๊กรอด้วยรอด้วย
อะไรนะ
อ้ายไปไหนอะ
ไม่รู้อ้าย ลุง ยังอยู่ยังอยู่
อ๋อโอเคโอเค
อร่อยเลย
ไปเถอะไปไปเถอะไปเถอะ
นี่ถ้าผมไม่เอายักษ์ตกสะพานนะเว้ย ก็ไม่ผ่านหรอกอืม ระวังยักษ์
ระวังยักษ์ระวังยักษ์
ฮ่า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 
อ่าพูดปุ๊บมาปั๊บเลย
โอ้ my god อยู่ไหนก่อน อยาอยาอยา ใจเย็น
พี่มันอยู่
พี่ไปหารังผึ้งให้
ไม่อยู่
ไปแล้ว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 
อยู่ฝั่งอ้ายอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมันล็อกพี่มันล็อกพี่ ไปเลยไปเลยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
<laughs> ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวนี้ ที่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 มาเร็วเร็วเร็ววิ่งมาวิ่งมาเร็วเร็ว
มาอะไรพี่อยู่ปะ
ไม่ไล่ไม่แต่จะวิ่งมาได้ได้ยินเสียงเท้าเดินตามหลังก่อน
เฮ้ยพี่พี่มีทางมีทางอยู่นี่มีทางอยู่นี่มีทางอยู่นี่ เอ๊ะพี่เอฟพี่เอฟตายหรือยัง
ตายแล้วแน่นอน
เอ๊ะ
โอ้ my god แล้วไอ้อะ
ไอ้บอกไปหารังผึ้งน่าจะหาตัวรอดเองได้แหละ
โอเค
จะรีบเปิดตีเอาไปเปิดในยาน
ผมเผื่อได้ไปหยุด
แต่ป้ายอยู่บนพื้นนะ
โอเคไป มันมีระเบิดตรงไหนบ้างเนี่ย
ตันตัน เออ ตรงไหนวะ
ข้างบนมีไหมฮะไม่มีนะโอเค
ไม่แน่ใจอ่ะ ข้างบนตรงนี้ไม่มีแต่ตันแล้วหมดหมดแล้วตรงนี้หมดแล้ว
แสดงว่าเหลือฝั่งนั้นอะ
ใช่น่าจะเหลือฝั่งนี้อุ้ยอุ้ย
ระเบิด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 
โอ้ย
พี่ไอ้มาตอนไหนเนี่ย
ระวังหมานะระวังระวังหมานะ
อ้ายังรอด อ้ายังรอดระวังระวังระวัง
ระวังหมานะ
เฮ้ย
ระวังระเบิดระวัง
แมงมุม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 
ไอไอไอไฟมา
ไปมุมหมอไปมุมหมอถอยถอย
ใช่ใช่
เอาไม้มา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 
ถอยถอย ถอย เออเออ
จะจัดการเอง
เปิดไฟฉายให้ไอ
เอาวะ ไปฉายไปฉายไปฉาย
ใหญ่
อย่าอย่าทำไรไอ้อย่าทำไรไอ้ ผมจะตายผมเจ็บผมเจ็บมาก
เอฟบุ๊กบุ๊กกับบีมต้องมาฆ่าไอ้หมานั่นละหรือมันฆ่านะ นี่นี่มาแล้ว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 
ไหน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 
อยู่แถวนี้อยู่แถวนี้อยู่แถวนี้
มาแล้ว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 
นี่นี่มาอยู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 ่นี่
ตีตี
สวย
เออเออสวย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 
เฮ้ยแมงมุมแมงมุมไอ้แมงมุมข้างหน้า
โอเค
ไหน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 
นี่ตัวนึงนี่ตัวนึง
มีตัวมีตัวมีตัว
วิ่งเหี้ยมามาตี
ใครตาย
ใครตาย
ตายกี่คน ตายกี่คน
ผมยังอยู่
ว่าบุ๊กบุ๊กบีมตายแล้ว
ใช่ไหม
ใช่ แฮ่มาไม่ได้
เงียบๆก่อนนะ
คือเต้มันไม่มีหู
อ้าวมันไม่ได้ยินเสียงเหรอ
มันไม่มีเสียงมันมันคือมันมองเห็นนั่นแหละแต่มันไม่มีหูอื้อ ศึกษามาแล้ว ถ้าไม่เห็นเราอ่ะมันจะจ้องแล้วจะผ่านเราไปตลอดชาติเลย
เอาไงดีวะไอ้
มีตัวเนาะ
ตัวเดียวตัวเดียว เอ้ยสอง
ไม่ใช่ว่าตัวเดียว
โอ้ my god <laughs> ไอ้เรามาเต้นกันดีกว่า
เต้รู้อะไรไหมถ้าเราตายของทุกอย่างก็จะหมดแล้วเราจะเริ่มกลับใหม่หมดเลย
รู้ รู้
เออเดี๋ยวกูรอให้น้อง
ไม่
เดี๋ยวพี่รอให้น้องต้องไป
ผมผมล่อให้ไอ้ไอ้ต้องไปผมล่อให้
ไม่ไม่น้องต้องไปไม่ไม่พี่น้อง
ผมผมไม่มั่นใจตัวเองเว้ย
ประสบการณ์
ผมไปละ
พี่ต้องพี่พี่ประสบการณ์เยอะกว่าน้อง
ไม่แต่ว่าผมผมจำทางออกไม่ได้ไง
เชื่อพี่ มึงเดินมั่วๆอ่ะเดี๋ยวกูรอให้
ไม่ผมล่อเอง
ไม่กูรอเอง
ไม่ผมล่อเอง
กูรอเอง
ไปละ เกือบ
มันหูตื้อน้องมันไม่ได้ยิน
เอ้าไอ้
อ่ะเรียบร้อย
เอายังยังไม่ตายไอ้
ใช่ใช่เอ็มใช่
ไอ ไอไอเอฟไม่โยนเกม
โอ้โหแล้วแล้วดูหมาฝั่งนู้นนี่ที่มันจะกลายร่างเป็นหมาตอนกลางคืนอะฝั่งนู้นอะ
ที่แต่ไร
อยากจะบอกว่า
ไอ้มีสลาม
ไอ้โดนล้อมไอ้โดนล้อมของจริงไอ้โดน
มีแมลงโอ้
เต้ บอก
ล้อมของ
my god
ไปฟังฟังนะ
จริง
ไอ้ดูตีดูดิ
เห็นแล้ว
ไอ้ไม่รอดแน่จริงไอ้ไม่รอดแน่
นักกีฬามืออาชีพ
ได้กินอะไรจริง
ประตูไม่มีด้วย โอ้
นี่ไง แอล สี่ เดส เดส ทู
เฮียยังไม่ตายเว้ย
เอาละอ้าวนี่ไงเหลือคนที่ไม่คิดว่าจะรอดนี่ไงเหลือคนที่ไม่คิดว่า โอ้โหมียักษ์อีกต่างหาก จะรอดไปได้ยังไงล่ะ
เอฟรีบโดดขึ้นยานเลย เออพี่ขึ้นยานทำอะไรพี่ไม่ได้แล้ว เฮ้ย เปิดลุ้น นี่ได้อยู่
ทรงนี้น่าจะเรียบร้อย เหี้ยต้องขายของเหรอ
เป็นนมออันแล้วไง
ไม่ไม่ขายไม่พอไงมันสี่ร้อยบาท
เย้
ขายไปเลย
ขายอะไรล่ะ
เฮ้ยพี่ผมยังไม่ตาย พี่ ต้องมี Easter egg My gosh ออกตายละ
ตายไปแล้ว
ไม่
อ้าว
อ่า